ปีนี้บ่มีเซอร์ไพรส์อิหยังเลยนะครับ ก็ซื้อให้ซึ่งๆหน้านี่แหละ จะไปจุดพร้อมกัน จุดอยู่ร้านเขา Happy birthday to you. Happy birthday to you. ปีนี้ขอโทษเด้อ บ่มีเซอร์ไพรส์ บ่มีของขวัญให้ปีนี้
เอ้ย บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวสถานการณ์ยังดีขึ้น เดี๋ยวจั่งเอาเนาะของขวัญ โอเคปะ ไป สถานการณ์ยังดีขึ้นครับ จั่งเอาของขวัญ
โอ้ย ไม่เป็นไรหรอก มีเธอกับลูกก็พอแล้ว มีสตางค์กับพ่อก็พอแล้ว
ตางค์ ร้องเพลง Happy Birthday ให้แม่เนาะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. วันนี้วันเกิดป๋านะครับผม นี่เจ้าของวันเกิด วันนี้มาวัดครับ อยู่วัดละ
เออ
วันเกิดปีนี้ก็ขอให้เจ้าของสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขตลอดปีตลอดไปเลย การงานรุ่งเรือง กิจการรุ่งเรือง ร่ำๆ รวยๆ มีเงินหลายๆ ขอให้ได้บ้านภายในปีนี้ <laughs> ไป ก็เดี๋ยวไปทำบุญกัน
ตัง
ไป เดี๋ยวลงไปทำบุญกันแล้วครับ
ไปทำบุญกัน
ฮอดวัดละ วัดที่มาทำบุญมื้อนี้ก็ชื่อว่าวัดสะประสานสุขนะครับผม ตำบลไร่น้อย อำเภอเมืองครับ อยู่บ่ไกลเลยครับ จุดเด่นของวัดนี้ก็คือมีโบสถ์เป็นเรือขนาดใหญ่อยู่กลางสระน้ำนะครับผม แล้วก็มีให้อาหารปลานะครับ แล้วก็ปล่อยปลา อะไร
เป็นอะไร
ดอกๆ เหรอ
ไม่ชอบเหรอ ไม่ยอม ไม่
เออ บ่ยอม มา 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 พ่อมา
ไม่ ไม่ ทำด้วยกันก็ได้อะ อาจ้าก่อน จ้า มันจะเลือกชุดได้เลย
ชุดไหน
ชุดนี้ก็ได้
ดื้อมากเลย เสียงดีเหลือเกินอุ้ยนก ไปแล้ว <laughs>
นะ นี่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ลองดูนะ
เนี่ย
มันหัน
เป็นยัง
ตีละครั้งลูกสะดุ้งโยงเลย
<laughs>
น่าจะตกใจ
สะเดิดดงเลยบ่
เขาก็บ่คิดว่าสิเสียงดังปะนะ
<laughs>
นี่ไงนะ อาสตางค์ตี อาจับ
โอ้ตาจังอีหลับเลยนะเมื่อกี้
น่าจะง่วง นก นี่เขามีสีหน้าที่ดีแล้ว
ตื่นแล้วป่ะ
เห็นนกดิ ไหนนกจิ๊บจิ๊บเรียกก่อนจิ๊บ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 
บ่มีเวลาไปเซอร์ไพรส์ละเดี๋ยวไปซื้อไอ้เค้กให้ก่อน นี่ไปเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์จังไดมีอยู่
เอาเงินให้พร้อมเอา
เงินก็บ่มีจากบ้าน นี่ไปเซอร์ไพรส์จังได
ใช่ไหมสตางค์
ก็เลยเดี๋ยวไปซื้อเค้กให้เลยเดี๋ยวซื้อเค้กเซเว่นนี่แหละ แบบนี้เลย แล้วก็ไฟแช็ก
ธรรมดาใช่ไหม
ธรรมดา ปีนี้บ่มีเซอร์ไพรส์อหย่างเลยนะครับ ก็ซื้อให้ซึ่งหน้านี่แหละจะไปจุดพร้อมกัน จุดอยู่ร้านเข้า ไป เบิ่งสุดลูก
ตัวแต่งอะไรให้น้อง
มีบอลให้เบิ่ง วันนี้ก็มากินข้าวต้มกันนะครับ วันเกิดป่านะครับ วันเกิดป่าป่าบอกว่าจะกินอย่างง่ายๆก็เลยมากินข้าวต้มกันครับ อยากบอลเข้าลูกอยู่ เออนะ
อะไร
<laughs>
อ่ะไหนกินโชว์สิกินโชว์ น้ำเลยเจ้าของเอาไปอาบน้ำ ลองอาบน้ำไป อาบน้ำเหรอ อะไร นอนมึงเหรอ ตามมาสิไง
แม่นนี่
เนี่ย
ว่าอยู่บ่
ไปผากอ่ะ อะไร กินไหมเนี่ย กิน อ้าว ลูกเจ้าว่าอยากกินเราเร็วๆมันไปอยู่
เอาขนมมีบ่ขนมมีบ่
อ่ะอ๋อเอาน้องนั่งด้วยเอาน้องนั่งกับแม่ไง
มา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 นั่งนำกันมา
นั่งกับแม่ไง เอานี่นี่นี่
<laughs> ให้กินอะไร
อ่ะติดใจอีกรอก่อนเป่าเค้กก่อน
ไป
อุ้ย
เฮ้ย
ร้อน
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
เดี๋ยวให้กิน
Happy birthday to you. สวัสดีครับ เฮ้ย เอาไกลๆ นั่นละ
แค่นี้แหละ อ่ะ เป่า เป่า เป่าก่อน
เป่า เป่า
เป่า อย่างนี้ เป่ากันเร็ว อันนี้เป่า เป่า
เย้
เย้
เจ้าของก็เข้าใจสถานการณ์ของเฮาตอนนี้เนาะ เอาสถานการณ์เฮาตอนนี้นะ เขาก็ขอโทษเด้อ บ่มีของขวัญให้ปีนี้
บ่เป็นหยัง นี่ไง มีเธอกับลูกก็พอแล้ว นี่แหละของขวัญของเรา
ไป ซั่นเฮาก็ส่ำนี้ล่ะ กินข้าวแล้ว แล้วก็กลับดีกว่า ลูกยากละ ลูกอยากนอน
บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไม่
ตอนนี้มาฮอดบ้านแล้วครับ ไปกินข้าวยังครับ
อุ๊ย อย่าดึง
โอ้ย มักดึงแพมเพิร์สให้ลูกนี่ก็ได้
โอ้ ภูมิใจมากเลยนะน่ะ
กำลังอีเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ลูกนี่แหละ ลูกก็ขี้ดื้อให้ มา มาถ่ายกับพ่อมา
มาเร็ว
ถ่ายกับพ่อ
มาถ่ายคลิปเร็ว
มาถ่ายกับพ่อเลย ครับ ปีนี้ขอโทษเด้อ บ่มีเซอร์ไพรส์ บ่มีของขวัญให้ปีนี้
อะไรบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวสถานการณ์ยังดีขึ้น เดี๋ยวจั่งเอาเนาะของขวัญ โอเคปะ ไป สถานการณ์ยังดีขึ้นครับ จึงเอาของขวัญ
โอ้ย ไม่เป็นไรหรอก มีเธอกับลูกก็พอแล้ว มีสตางค์กับพ่อก็พอแล้ว บ๊ายบายก่อน
เอา บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไป ไป เอาลูกนอนแล้วครับ ลูกยังนอนแล้ว ไป งอแงแล้ว